เราปฏิบัติตัวเราเพื่อศีลธรรมปฏิบัติเพื่อช่วยตัวเองอันดับแรกต้องช่วยตัวเองอันดับต่อไปก็ช่วยโลกช่วยสงสารหมู่เพื่อนเป็นลำดับธรรมดาตามกำลังความสามารถของเราทีนี้เวลาเราปฏิบัติ กพื่อพยุงจ,จิตใจให้เป็นที่แน่ใจให้มีความเข้มแข็งให้มีความแน่ใจอย่างเต็มที่แล้วเราก็ไม่หวังพึ่งอะไรทั้งนั้นเพราะพึ่งตัวเองได้แล้วนั่นหลักใหญ่ของการปฏิบัติธรรมถ้าเมื่อเรายังไม่สามารถพึ่งตัวเองได้เราก็พึ่งครูพึ่งอาจารย์ให้ท่านในอุบายแนะนําสัมสอนตลอดทั้งวิธีการต่างๆที่เราจะต้องบําเพ็ญ โดยลําดับลําดาตามขั้นตามภูมิพอ้รับคำํำแนะนําตักเกตือนส่างสอนไปเรื่อยๆจนมาทาทั่งถึงที่สุดจุดหมายปลายทางไม่มีทางไปอีกแล้วอันว่าสิ้นสงสัยนั่นเรียกว่าไม่หวังพึ่งอะไรทั้งสิ้นนะคือพึ่งตัวเองได้แล้วประจักษ์กับใจทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรบกพร่องภายในจิตใจ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วดูที่ไหนก็อยู่ได้ตายที่ไหนก็ตายได้ไม่มีอะไรเป็นปัญหามันเป็นปัญหาเยฉกับเรื่องของความห่วงความใยในธาตุในขันในคนนั่นคนนี้เพราะความเป็นอยู่ภายในจิตใจของเราเองที่จะเป็นอย่างนั้นมันเต็มที่แล้วมันก็ปล่อยได้หมดการตายึงตายง่าย ดังที่ได้พิจารณามาแล้วพิจารณามาเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วในสิ่งที่จะเป็นไปตามความเข้าใจนั่นแล้วจะไปะยากอะไรไม่มีอะไรยากความแก่ก็ทราบว่าแก่ไปทุกขณะขณะการพิจารณาก็การตาข่ายคือญาณความรู้ปัญญาความเข้าอกเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างครอบไว้หมดความเจ็บความทุกข์ความลําบาก ซึ่งมีอยู่ในธาตุในขันไม่มีอยู่ในที่ใดแหละเป็นสําคัญไม่อยู่ที่เราเราเรียนเรื่องเหล่านี้รู้ตามความกินของมันทุกแหน่ทุกมุมแล้วเราก็ปล่อยเนี่ยจนกระทั่งรู้เต็มภูมิของจิตแล้วก็เรียกว่ากลางตาขายไว้หมด เอาแกแกไปไหนก็แก่ไปถูกตาขายที่ทราบไว้แล้วรู้ไว้แล้วเจ็บทุกข์ทรมานในร่างกายส่วนต่างๆก็ทราบแล้วด้วยปัญญาเนี่ <Yeah. S 2> ตายก็ทราบแล้วด้วยปัญญา mm hmm. ก็เมื่อทราบด้วยปัญญาอันเป็นของแน่นอนแล้วเราจะไปโอดเอ็นไปที่ไหนอีก mm hmm. ไม่เช่นนั้นธรรมะพระพุทธเจ้าก็โลกก็ไว้ใจไม่ได้ ถ้าผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมรู้ตามหลักธรรมแล้วยังจะโอนจะเอ,เอียงหน้าเอียงหลังลง้มใชยล้มผอยอยู่แล้วธรรมก็เป็นเครื่องยึดของโลกไม่ได้ท่าที่จิตใจของเรามันเชื่อตัวเองไม่ได้ก็คือมันยังไม่เข้าถึงธรรมในขั้นที่เชื่อตัวเองได้นั่นเอง การปฏิบัติจิตใจของเราเพื่อให้เข้าสนิทสนมกับทมเป็นขั้นขั้นไปเพื่อความเชื่อตัวเองได้ตามหลักธรรมที่่านสอนไว้นั้นจึงเป็นสิตที่ควรอย่างยิ่งสําหรับเราทุกคนเราเกิดมาทุกคนไม่มีใครต้องการความทุกข์ความลำบากไม่ว่าทางร่างกายและจิตใจต้องการความสุขความสบายทั้งร่างกายและจิตใจความสมหวังทุกสิ่ง สิ่งใดที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราให้เป็นสิ่งที่พึงปรารถนาด้วยกันทางนั้นแต่ทําไมมันจึไม่เป็นไปตามใจหวังก็เพราะจิตใจของเรามันยังไม่เป็นไปตามใจหวังเรานั่นเองไม่ใช่สิ่งนั้นไม่เป็นตามใจหวังคือจิตใจไม่เป็นไปตามหวังมีความบกพร่องในตัวเองจึงต้องการสิ่งนั้นจึงต้องการสิ่งนี้เมื่อต้องการไม่ได้ด้วยความหิวประเภทหนึ่งแล้วก็เกิด ความทุกข์ขึ้นมาในประเภทหนึ่งอีกยำป,ปิดข,ขังนรปฏิทาผิดผุกขังปารถนาจึงไม่สมหวังนั้นเกิดความทุกข์นะคือความบกพร่องจึงต้องปารถนาจึงต้องการเมื่อไม่ได้ก็ามาตามใจหวังก็เกิดทุกข์ได้ขึ้นมาแล้วก็เกิดทุกข์ขึ้นประเภทหนึ่งเพราะเหตุอะไรจึงต้องเป็นนั้นเพราะเรื่องของกิเลสความต้องการสิ่งนั้นสิ่งนั้นนั้นด้วยความอยาก เพราะอำนาจของกิเลสเวลาได้มาก็ได้มาด,มด้วยอำนาจของกิเลสรักษาด้วยอำนาจของกิเลสูนไปหายไปด้วยอำนาจของกิเลสมันก็เป็นทุกข์กันทั้งนั้นน่ะถ้าเรื่องทําแล้วได้มาก็ตามไม่ได้มาก็ตามไม่เป็นทุกข์<อ>ผิดกันตรงนี้นี่ความสมบูรณ์ของจิตกับความบกพร่องของจิตจึงต่างกันคนละโลกแม้จะชื่อว่าจิตด,ด้วยกันก็ตามจิตด,ดวงหนึ่งเป็นจิตที่สมบูรณ์ เต็มที่จิตดองหนึ่งเต็มบกพริเปป็็นเวณความบกพร่องทั้งสองอย่างนี้จะทรงตัวได้ต่างกันอยู่มากดววหนึ่งทรงตัวไม่ได้ต้องเอ็นต้องเอียงต้องวุ่นต้องวายหานั้นมาเกาะหานี้มาอาศาายัยยุ่งไปหมดแทนที่จะสะดวกสบายตามที่อาศัยนั้นอาศัยนี้เลยกลับเป็นทุกข์เป็นลำบากเพราะจิตนี้เป็นความบกพร่องอยู่แล้วจะอาศัยอะไรมันก็บกพร่องในตัวของมันอยู่นั่นแหละเนี่ย ท่านจึงสอนให้ทาใจให้ดีให้ดีไปโดยลําดับจนกระทั่งถึงขั้นสมบูรณ์แล้วสมบูรณ์ตลอดเวลาอะไรจะบกพร่องก็ตามอะไรจะมีกฏมีการในร่างกายเครื่องใช้ไม้สอยที่เราเคยอาศัยมาดั้งเดิมอะไรจะขาดตกบกพร่องไปมันก็ไม่มีอะไรเป็นปัญหาเพราะจิตไม่มีปัญหากับสิ่งเหล่านั้นแล้วสิ่งนั้นจะมาเป็นอันตรายต่อจิตได้อย่างไร เรื่องเป็นอันตรายก็ราผู้กิจเป็นผู้สร้างขึ้นมาใช่เองที่มาเป็นพิษเป็นภัยต่อตัวเองนานนิรลับธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้เราได้ยินแต่ชื่อว่าธรรมธรรมธรรมไม่เคยเข้าสัมผัสใจสมาธิก็ได้ยินแต่ชื่ออ่านแต่ชื่อของสมาธิทั้งวันทั้งคืนแต่ก็ไม่เคยเห็นตัวเห็นองค์ของสมาธิแท้ อ่านถึงเรื่องปัญญาอ่านท่านมนาัฉลา,าดอย่างนั้นฉลาดอย่างนี้แล้วก็อ่านชื่อของความฉลาดแต่ใจของเรามันก็โง่เนี่ยอ่านมรรคอ่านผลอ่านสวรรค์อ่านิพานษ์แล้วอ่านก็ได้ทั้งนั้นแหละเรื่อมรรคตัวผลตัวสวรรค์ตัวนิพานาจริงมันไม่ปรากฏมันไม่สัมผัสภายในใจิตใจมันก็ทุกข์อยู่อย่างเดิมเนี่ยเพราะงั้นค้นหาตัวให้เจอได้ชื่อแล้วไม่ได้ตัวมันก็เช่นเดียวกับโจรกับมารนั่น เสือร้ายกี่คนก็ตามกี่ตัวก็ตามมันเที่ยวฉกเที่ยวรักเที่ยวปนเที่ยวสะดมบ้านเมืองให้เกิดความเดืดอดร้อนมุ่นมาย,ยู่เราได้ชื่อมันจะมาทั้งโคดมันมามันก็ไม่ทําอะไรให้ดีขึ้นมันคงฉกค,คงรักคงปนคง d o อยู่ตามเดิมนอกจากจะได้ตัวมันมาเสียเท่านั้นบ้านเมืองจะร่มเย็นอันนี้เราได้แต่ชื่อของมรรคของผลของสวรรค์นิพพานของสมาธิของปัญญาและด้แจะชื่อของกิเลส มีกี่ขัน้นงได้หมดแต่แล้วก็ไม่ไวายที่กิเลสจะมาทําลายคนไม่ไวายที่กิเลสจะมาก่อกวนเราให้รับความยุ่งยากวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแล้วได้จะชื่อมัคที่ผลคือสวรรค์ชี่นิพพานก็ไม่ไวายที่เราจะเป็นทุกข์เพราะใจไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพื่อความถูกต้องนิงามจริงต้องบําเพ็ญตัวของเราให้เป็นไปตามนั้นทันมาสมาธิภาวนาเป็นไง ผลของการภาวนาทาจิตใจให้มีความสงบร่มเย็นแล้ววิธีทาทำอย่างไรจรึงจะมีความสงบร่มเย็นเราก็ศึกษาวิธีทาเช่นกําหนดพุดโทโธทำโมหรือสังโฆบูตัยก็ตามกําหนดอนาปาใติดก็ตามและจะจ้วแต่จิตใจของเราที่ชอบเรานาเรามากํา,า,ากับรักษาจิตใจของเราซึ่งมันเคยสายแสไปเกาะนั่นเกาะนี้ที่นี้ให้เกาะทาคือคําบกรรมภาวนาด้วยความมีสต,ติตั้งอยู่กับจุดนั้นไม่ยอมให้จิตสายแสไปใน สิ่งต่างๆซึ่งเคยนําเรื่องราวมาก่อควรตัวเองหรือ,อยุยแย่ก่อควรให้ได้รับความทุกข์กำลบากให้อยู่ในจุดเดียวคือภาวนานั้นนี่เรียกว่าเราทําตามวิธีเพื่อความสงบดังที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้หิดเมื่อได้รับการบังคับบัญชาด้วยสติในทางที่ถูกต้องย่อมยงเข้าสู่ความสงบความสงบปรากฏขึ้นในจิตเราก็ทราบว่าความสงบนี้เป็นอย่างนี้แล้วในขณะเดียวกันเมื่อจิตมีความสงบ ความสบายก็ปรากฏขึ้นมาภายในใจของเรานี่เราหเห็นตัวแล้วนี่เห็นตัวความสงบพ้องจิตด้วยเห็นความสุขที่ปรากฏขึ้นจากความสงบนั้นด้วยนี่เราจะเรียกว่าจิตของเราเป็นสมาธิก็ได้ไม่เรียกก็ได้ิจิตีความสงบเยือกเย็นอยู่ภายในจิตใจคือจิตที่ได้หลักฐานหรืออาหารที่เหมาะสมจย่าจิตใจย่อมไม่เดือดร้อนเพราะไม่ใช่อาหารพิษเหมือนอย่างอาหารที่เราเคย คิดเคยปรุงเคยแต่งทั้งหลายนั้นส่วนมากเป็นอาหารพิษคิดเอามาท่าไหลายก็มาเผาลนตนเองให้เกิดความเดือดร้อนมุนบาย้ะสัมแลสายอย่างนั้นบางทีจะนอนไม่หลับเพราะความคิดมากแต่เราก็ไม่รู้จักวิธีดับรู้แต่ว่าวิธีก่ออย่างก่อไฟแต่วิธีดับไม่รู้มีรู้แต่วิธีคิดวิธีปรุงยุ่งไปหมดแต่วิธีท,ที่จะระง,งับดับความคิดความปรุงตนเพื่อความสงบนั้นไม่รู้นั่นองทุกมันจึงตามมาอยู่เรื่อยๆบ่นท่าไหลามันก็ไม่สําเร็จประโยชน์หาว่าความบ่นนี้มันสําเร็จประโยชน์ ทุกได้ดับไปแล้วใครก็บนได้ทั้งนั้นแล้วไม่จําเป็นต้องประพูดปฏิบัติอันใดทั้งหมดบ่นให้ทุกพิราธิภายไปหมดนั่นคนจะได้มีแต่ความสุขกันทั้งโลกเพราะบ่นได้โดยกันแต่นี่ไม่ไมสําเร็จประโยชน์เพราะการบ่นด้เฉยเราต้องทําตามหลักที่ท่านสอนวิธีทำกะลังที่อธิบายแล้วนี่ขั้นที่ว่าจิตจะเป็นสมาธิจิตจะมีความสงบท่านก็สอนอย่างนี้ พอจิตมีความสงบแล้วความสุขไม่ต้องถามความสุขภายในจิตใจที่เกิดขึ้นจากความสงบด้วยการภาวนานี้เป็นความสุขที่แปลกประหลาดยิ่งกว่าความสุขในอื่นใดที่เคยผ่านมาแล้วในโลกนี้เมื่อปรากดหรือสัมผัสเข้าภายในจิตนั้นเท่านั้นกี่ปีกี่เดือนก็ตามไม่ลืมถ้าเราความสุขอันนี้ไม่ขยืดขึ้นไปหรือจิตไม่สงบมากขึ้นไปกว่านี้ความสุขนี้จะเป็นเครื่องฝังอยู่ภายในจิตเลยไม่ตั้งใจจะจําก็จําได้ พราะเป็นความสุขที่แปลกประหลาดต่อความสุขทั้งหลายที่เคยผ่านมามีท่านเรียกว่าสมาธิสมาธิจะเกิดขึ้นได้โดยการภาวนาด้วยการบังคับจิตใจให้เข้าสู่จุดเดียวในคำบริกรรมเช่นอนาปานสติกำหนดลมหายใจเข้าออกเท่านั้นการกำหนดลมหายใจเข้าออกเราไม่ต้องไปคิดว่าลมมันสั้นหรือมันยาวหายใจเข้าหายใจออกไปถึงไหนมัง่งไม่ต้องไปตามขอให้รู้อยู่กับความสัมผัสของลม ที่ไหนที่ลมสมัมผัสมากที่ผ่านเข้าออกอืส่วนมากก็เป็นดั้งจมูกกําหนดไว้ที่ตรงนั้นให้มีรู้อยู่ตรงนั้นอาจจะเป็นยังไงก็ให้รู้ลมที่เข้าออกนี้เท่านั้นไม่ต้องส่งไปไหนไม่ต้องไปปรุงไปแต,แต่งเรื่องมรรคเรื่องผลการบําเพ็ญด้วยความถูกต้องและด้วยความมีสติอยู่ในจุดลมแห่งเดียวนั้นเป็นการสร้างมรรคคือสร้างหนทางเพื่อความสงบอยู่แล้วเมื่อสติมีความสืบต่อ อยู่ด้วยการรู้ลมลมละเอียดก็ทราบแต่จะไปปรุงว่ามันจะละเอียดไปแค่ไหนอีกต่อไปให้ทราบอยู่เพียงเท่านั้นแล้วก็จะลมละเอียดใจก็ละเอียดและสุขก็ค่อยปรากฏมีขึ้นมาเองนี่ท่านรียว่วาอุบายที่ถูกต้องถ้าผู้กําหนดพุทโธหรือทําบทได้ก็ตามก็ให้รู้อยู่กับทําทบทนั้นเท่านั้นกิจเจอย่างก็สู่ความสงบ พอจิตสงบแล้วเย็นได้หมดเกิดความแปลกประหลาดเกิดความอาจจัศจรรย์ในตัวเองปรากฏว่ามีคุณค่าขึ้นมาแล้วบัดนี้นะแต่ก่อนมันไม่คิดว่าเรามีคุณค่าอะไรนอกนอกจากความเสศสันเฉยถ้าหากว่ามีคิดว่ามีก็เป็นความเสศสันเฉยพอความสงบได้ปรากฏขึ้นภายในจิตจะเห็นดวงจิตเด่นชัดแล้วเป็นความสุขเกิดขึ้นในจุดความรู้ที่เด่นชัดนั่นแหละนั่นแหละเป็นจุดที่มีคุณค่าเป็นจุดที่มีราคา อ๋อเรามีคุณค่าเรามีราคามีความแปลกประหลาดในใจเกิดความสนใจขึ้นในจุดนั้นแล้วพยายามบำเพ็ญให้มากขึ้นโดยลำดับจุดนี้ยิ่งจะเด่นขึ้นไปเป็นความมีคุณค่ามากขึ้นมากขึ้นจนกลายเป็นความอัศจรรย์ภายในตัวเองแม้ใครไม่เห็นก็ตามเป็นความกระยิมอยู่ภายในจิตเบิบอิงอยู่ทั้งวันทั้งคืนเย็นเย็นภายในจิตนี้ผิดกับเย็นทั้งหลายเบาไปหมดร่างกายก็เบา อารมณ์ก็เบาจิตใจก็เบาใครว่าอะไรก็ไม่ค่อยจะโกรธง่ายๆเพราะมีอารมณ์มีอาหารเป็นเครื่องดื่มนี่ไม่ได้หิวได้โหยนี่ถ้าขณะที่หิวโหยแล้วเรามองดูที่ในธาตุขันเรานี่เราเราสังเกตดูก็รู้ในขณะที่ธา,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 าตุขันลังหิวโหยมากแม้แต่เห็นใบไม้ก,ก็เข้าใจว่าเป็นผักไปเลยเพราะความหิวโหยเราบังคับให้สําคัญถิงน,นั้นถึงน,นี้ว่าเป็นอาหารเลยทั้งที่อะไรก็เลยห่อหล่อ,อมอดน,นี่พออิ่มแล้วมันก็รู้ ว่าอะไรเป็นผักอะไรไม่เป็นผักอะไรอร่อยไม่อร่อยมันก็รู้จิตใจก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันเวลามีความอิ่มตัวพอสมควรมีอาหารคือทําเป็นเครื่องดื่มอารมณ์อะไรเข้ามาสัมผัสก็ไม่ว่าแวกคอมแตรไม่โกรธง่ายไม่ฉุนเฉียวอย่างง่ายๆอย่างที่เคยเป็นมาอย่างมากก็คิดเหตุคิดผลก่อนที่จะโกรธหรือไม่โกรธหรือใครพูดอะไรมานี่ไม่เอาความโกรธออกหน้าโดยถ่เดียวนา คำพูดของเขาที่พูดมานั้นเอามาเทียบเทียงโดยเหตุโดยผลหากว่าสมควรจะยึดก็ยึดไม่สมควรจะยึดก็ปล่อยทิ้งเสียเพราะไม่เกิดประโยชน์หรือเอามายุ่งกับตัวเองตัวเองก็จะเป็นคนยุ่งเข้าไปอีกคนหนึ่งก็จะไม่เกิดประโยชน์แล้วเกิดโทษจากตัวเองมีมีมีอย่างเหนึน่สลัดไปเสียนานและกราดท่านเป็นอย่างนั้นมีเพียงขั้นสมาธิคือความสงบภา,ายในใจปรากฏขึ้นมา เราก็เห็นเราเป็นคนหนึ่งขึ้นมาแล้วโดยที่ไม่ไมเกิดความสาคัญอะไรเลยมมนทําเป็นในตัวเองว่าเป็นความสาคัญขึ้นมาภายในตัวเองด้วยอํานาจแห่งธรรมคือความสงบของใจใจไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยใจยเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากโดยหลักธรรมชาติแล้วเท่าที่ใจไม่ปรากฏว่ามีคุณค่าอะไรก็เพราะสิ่งไม่มีคุณค่านั้นแหละมันครอบงำจิตจนกลายเป็นจิตเลี้ยวไหลไปหมดตัวก็เลยกลายเป็นคนเลี้ยวไหลคนไม่มีวาสนาไปว่าอย่างนั้นแหละตำหนิเจ้าของไปเรื่อย ตำหนิเท่าไรก็ยิ่งด้อยลงไปด้อยลงไปเพราะไม่บำเพ็ญไม่พยุงตัวให้สูงขึ้นไม่สาเร็จด้วยการตําหนิเหตุที่จะตำหนิก็เพราะมันไม่มีอะไรปรากฏพอที่จะมีคุณค่าภายในจิตมีแต่ความรุ่มร้อนทั้งวันทั้งคืนดื่นดืนนั่งนอนรุ่งไปหมดนี่ก็ต้องตําหนิไปอย่างนั้นคนเราเป็นธรรมดาไม่ว่าท่านเราเป็นเหมือนกันหมดแต่พอจิตได้รับความสง,งบเยือกเย็นขึ้นขึ้นมาเท่นั้นมันพอมมองดูน้อนมองดูนี้ได้ฟังอะไรก็ฟังได้เต็มหูดูอะไรก็ดูได้เต็มตาพิจารณาได้ด้วยปัญญา ไม่ค่อยชุนเฉียวอย่างง่ายๆนี่อำนาจแห่งความสงบของใจอำนาจแห่งความสุขของใจที่มีอาหารดื่มทําคนให้มีความเชื่องทําปิติให้มีความเชื่องต่อเหตุต่อผลต่ออารมณ์ทั้งหลายได้ดียิ่งกล้าเขาทางด้านปัญญาโดยแล้วยิ่งมีความเฉลียวฉลาดแพลวพลาวพิจารณาอะไรพ้นคว้าอะไรเห็นได้ชัดเจน ความตายนี่พิจารณาเฉพาะตัวเองกระจ,จายไปหมดทั่วโลกธาตุโลกอันนี้มันเป็นโลกตายเพราะเป็นโลกเกิดมาแล้วดังเดิมนะเกิดเป็นต้นเหตุของความตายใครเกิดมาอะไรเกิดมามันต้องตายด้วยกันทั้งนั้นแต่มนุษย์และสัตว์นี่ที่สําคัญที่มีอายุรถที่มีวิญ,ญญาณครอบครับที่เข้า,ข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 าสิงอยู่นั่นแหะมันรับทราบทั้งความสุขความทุกข์ทุกทุกสิ่งทุกทอย่างก่อนที่จะจะตายแต่ละร่างละล่างแต่ละคนละคนโอ้โหทุรนทุรายจนกระทั่งทนไม่ไหวแล้วก็ตายไปนี่เป็นความทุกข์ ความเกิดก็เป็นทุกข์ในขณะที่เกิดขึ้นมาทีแรกแต่เราไม่รู้เฉยๆมนันนอดตายถึงได้ยังเป็นมนุษย์มานั่นนะอ้อออกมาจากช่องแคบๆทาไมจะไม่สลบสลายไปคนเราแต่เราไม่เคยคิดเรามองข้ามไปเสียจึงต้องการแต่แค้เกิดจะเกิด <S <S 2> <S 2> ความทุกข์ที่ปรากฏขึ้นในขณะที่เกิดนั้นเราไม่ทราบทั้งๆท,ที่ความจริงมันเป็นอย่างนั้นึงจึงไม่กลัวจึงไม่จึงกลัวแต่แต่ตายเกิดไม่กลัว ถ้าเวลาจะพิจารณาให้เสมอต้นเสมอปลายโดยเป็นอดเป็นทันแล้วเือนั่นแหละเป็นต้นเหตุแห่งความทุกขมาก่อนแล้วแล้วจะส่งผลไปถึงความตายคุก,กจะต้องไปเป็นในระยะนั้นอีกมากมายนี่นี่เรื่องปัญญาพิจารณาอย่างนี้ก,ก็แก่ไปด้วยกันนั่นแหละถึงแต่ต้นไม้มันก็นยังแก่แต่ไม่ทราบความหมายของมันว่าแก่อย่างไงบ้างเรานี่ทราบแก่อย่างไรแล้วทุกก็แก่ไปด้วยอืทุก,ก็แก่ขึ้นทุกวันทุกวัน คนแก่มากอะไรทุกข์ยิ่งแก่ขึ้นโดยลําดับลําดับดีไม่ดีแบกบขันไปไม่ไหวมันทุกข์มันลําบากมากนั่นนี่ปัญญาแกเจ็บตายโลกธกาตุนี้มันเป็นโลกอันนี้เต็มไปด้วยป่าช้ามีช่องไหน พอจะว่างให้เราอยู่โดยภามีความผาสุขสบายไม่ต้องแก่ไม่ต้องชราขากร้าไม่ต้องได้รับความทุกข์ความหมากไม่ต้องล้มหายตายจากกันในโลกนี้มันไม่มีมันมีแต่อันนี้เต็มไปหมดนอกจากก่อนหรือหลังเท่านั้นเองมันเป็นไปอย่างนี้ด้วยกันนี่คือปัญญาพิจารณาให้เห็นเหตุเห็นผลจิตมันก็ถอยตัวเข้ามาไม่เพิดไม่เพลินจนเกินเมื่อเกินตัวลืมเมื่อลืมตัวเมื่อจิตมันถอยเข้ามาก็ถอยด้วย ความรู้เรื่มรู้ลารูเหตุรู้ผลถอยเข้ามาก็ด้วยความสงบเป็นที่พึ่งของตัวโดยลําดับเพราะอํานาจแห่งปัญญาเป็นเครื่องซักฟออสิ่งที่มัวหมองความหลงลงมาอยู่ภายในจิตใจออกแล้วกจิตใจก็มีความแผวพาขึ้นมาโดยลําดับน,นี่เรียกว่าพึ่งตัวเองได้เดิมดับการที่พิจารณาถึงเรื่องความเกิดแก่เจ็บตายนี่เพื่อจะฉลาดความรุ่งความหลงในสิ่งล่านั้นออกแล้วถอนตัวออกมาอยู่โดยเอกเทศคือไม่ต้องไปยึดอะไรด้วยอำนาจของปัญญา ที่การกรองสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ทั้งหลายออกจากจิตใจโดยลําดับลําดับจนกระทั่งจิตมีความบริสุทธิ์ขึ้นมารวมนาจของปัญญานี้นี่การดําเนินตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าจะเห็นสาระของจิตใจตัวเองไปโดยลําดับลําดับเรียกว่าสร้างที่พึ่งให้ตนมีความแน่นหนามันคงมขึ้นไปโดยลําดับปัญญาพิจารณาเฉลียวฉลาดรอบตัว เท่าไรถึงขั้นปัญญาละเอียดยิ่งชำระจิตของเราให้เข้าสู่ขั้นละเอียดชำระสิ่งที่กตกตกโสมมทั้งหลายทึ่มันเกาะอยู่ภายในจิตหุ้มหอยภายในจิตให้ออรรก,ออกไปได้เป็นลําดับลําดาจนกระทั่งที่สุดแม้แต่ธาตุขันธ์ของเราซึ่งอยู่ในกับตัวของเรารับผิดชอบคนนี้อยู่นี้ก็ตามก็สามารถที่จะรู้รอบขอบคิดรู้เท่าทันไม่ยึดไม่ถือถึงจะพาไปพามาพา เป็นอยู่ตลอดเวลาเรารับความผิดชอบและรับความผิชอบตามฐานะที่ได้อาศัยกันมาโดยตามหลักธรรมชาติของมันอย่างนึงต่างหากแต่ไม่ได้ไปยึดไปถือให้เกิดความสําคัญมั่นหมายจนกระทั่งเกิดความหนักภายใจิตใจของตนเองที่เรียวกว่ากิเลสภาระอันหนักก็คืออุปาทานู้เท่าถังปัญญาแยกดูให้เห็นดงฐานลงขันเวลานี้มันเป็นอยู่ วาระต่อไปมันจะตายเนี่ยก็บอกอย่างนั้นบอกตัวเองให้เข้าใจเรื่องความจริงอย่าหลงหันว่าให้รู้ตามเป็นจริงของมันป่าช้าอยู่กับตัวของมันสมบูรณ์อยู่แล้วเราจะไปจับจองว่าไม่ให้ตายอย่าไปจับจองเอามันเป็นการฝืนคติธรรมดาจะเกิดทุกข์แก่เรามีปัญญาสอดแทรกไปเห็นชัดตามเป็นจริงแล้วก็ปล่อยวางรูปก็ปล่อยวาง คือรูปกายก็ปล่อยวางเวทนาเกิดขึ้นดับไปดับไป,บไปรู้ตามหลักธรรมชาติของมันจะเกิดขึ้นภายในกายก็ตามเกิดขึ้นภรรายในจิตก็ตามก็คือเวทนาอันเป็นที่ปริณาธรรมเป็นของที่แปรปรวนเป็นของไม่แน่นอนไม่ควรจะไปยึดไปถือไม่ควรจะไปเข่งพิงเพียง,ง,งอาศัยมันจะเกิดความทุกข์ขึ้นมาอันใดที่เป็นหลักแก่นสารอันสําคัญก็คือสติปัญญาชัากพ่อประเดมิมด,ดับสิ่งที่ จะมีความปองสายขึ้นมาภายในตัวเองก็คือใจเมื่อรับปัญญาซักพอกถักสิ่งทั้งหลายที่เข้าไปเกี่ยวข้องนั้นออกได้ด้วยปัญญาแล้วใจก็สว่างสวายใจก็พึ่งตัวเองไปได้เดิมลสลัสดทิ้งหมดด้วยอำนาจของปัญญาในบรรดาธาตุขันหรือกิเลสอาศวะที่มีอยู่ภายนาจในจิตใจได้ซักพอกกันกันหมดโดยสิ้นเชิงนั่นแลคือจิตที่พึ่งตัเองได้เต็มที่ แล้วก็ไม่ต้องพึ่งใครอีกไม่พึ่งผู้ใดทั้งนั้นแม้แต่จะอยู่เฉพาะพระภาคพระพระุทธเจ้าก็ไม่ทูลถามท่านไม่หวังพึ่งท่านเพราะเราสร้างที่พึ่งของเราอย่างเพียงพอแล้วภายในาจิตใจนี่อย่างนี้แลสาวกทั้งหลายท่านสร้างตัวท่านท่านสร้างอย่างนั้นสร้างให้เห็นประจักษ์ตั้งแต่ความจุกในขั้นเริ่มแรกจนกระทั่งความจุกอันสมบูรณ์ภายในาจิตใจเหตุาการสร้างใจจึงเป็นการสร้างยาก การปฏิบัติต่อใจเป็นการปฏิบัติยากงานของใจเป็นงานที่ยาก่แตเวลาได้ผลแล้วคุ้มค่าคนจึงไม่อยากทำเพราะเห็นว่ายากแต่นักปราชญ์หรือผู้ที่เห็นการไกลพินิพิจณาทบทวนต้นปลายเข้าเทียบเคียงกันแล้วก็อดที่จะสร้างความดีไว้เป็นที่พึ่งของตนไม่ได้พยายามสร้าง เช่นร่างกายนี้เราจะอยู่อาศัยได้เพียงเท่านั้นเท่านั้นวันต่อจากนี้ไปเราจะไปอาศัยอะไรถ้าความดีไม่มีเชื่ออันดีไม่มีภายในจิตแล้วอะไรจะเป็นเครื่องสนับสนุนจิตอันใดที่จะเป็นเครื่องสนองความต้องการทังเราที่มีความต้องการอยู่เสมอต้องการก็ต้องการแต่สิ่งที่พึงปรารถนาทั้งนั้นที่อันใดที่พึงปรารถนาของเราก็คือความสุขความสุขจะได้มาด้วยสาเหตุใดถ้าไม่ได้มาด้วยสาเหตุแห่งการทําดีเท่านั้นไม่มีทางอื่นที่จะเกิดความสุขขึ้นมาได้เนี่ย นีหละสาเหตุที่จะให้เราเลยสร้างความดีแล้วก็สร้างตามหลักของธรรมที่ท่านสอนไว้เราเชื่อธรรมเชื่อพระพุทธเจ้ายากลําบากแล้วก,ก็ทำาลังที่ท่านทั้งหลายที่อุตส่าห์มาจากกรุงเทพมาถึงที่นี่ก็กายแสนใกายทํามามาได้ก็มาด้วยความเชื่อความน้ำใสมาด้วยความอุตส่าห์พยายามเพราะความเชื่อพระพุทธเจ้าทั้งหลาลาบากแค่ไหนก็มาสลับเป็นสละตายสละเวลาเวลาสละทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อถึงการแล้วพร้อมเสมอที่จะเป็นไปตามความจําเป็นลึก เหตุการณ์นั้นๆเราก็มาได้ถ้าหากว่าเราไม่สละอย่างนี anyway. ้มันมาไม่ได้นะคนเราใครจะไม่รักไม่สงวนชีวิตของตัวเองใครจะไม่รักไม่สงวนของสมบัติเงินทองของเสียไปแต่ละบาทแต่ละตังเสียได้ทั้งนั้นเพราะเป็นเพราะเป็นสมบัติของเราแต่ทาไมเราถึงสละดได้ก็เพราะน้ําใจที่เชื่อต่อพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เพื่อตัวเองนี่แหละเราก็มาได้นี่พูดถึงเรื่องศรัทธาพูดถึงเรื่องปัญญาพิจารณายากลําบากล้วก็ทําได้ไปได้มาได้ แล้วการบำเพ็ญจิตใจเป็นสิ่งสำคัญขอ,ออยากได้ปล่อยวางในสิ่งสำคัญให้เห็นว่าสิ่งสำคัญนั่นแหละเป็นสิ่งที่ควรจะรักจาสมนเป็นสิ่งที่ควรจะทนุถนอมบำบุงรักษาให้ดีขึ้นโดยลำดับชาตินี้เราก็อาศัยใจเราอาศัยความสุขชาติหน้าเราก็ต้องอาศัยเหมือนกันชาตินี้กับชาติหน้ามันก็เหมือนกับวันนี้กับวันพรุ่งนี้แยกกันไม่ออกสืบเนื่องจาก วันนี้ก็ไปเป็นวันวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันมรืนเรื่อยๆไปสืบเนื่องมาจากเมื่อวานก็มาเป็นวันนี้สืบเนื่องมาจากชาติก่อนก็มาเป็นชาตินี้สืบเนื่องจากชาติน,นี้ก็ชาติหน้าเพราะชาตินั้นเรื่อยๆไปนี่เป็นหลักธรรมชาติของจิตที่มีเชื้อแห่งมัตตาอยู่ภายในจิตใจจะแ,แยกไม่ออกในเรื่องการเกิดการตายสืบต่อเนื่องไปโดยหน่ะหากจะมีพบมีชาติต่อเนื่องไปโดยน,นักก็ตามขอให้มีคุณงามความดีเป็นสิริมงคลเป็นเครื่องพยุงจิตใจมีอยู่ภายในจิตใจ ไปพบได้ชาติใดหากจะเกิดอยู่ในวัฏฏะทุกขสานก็ยังมีความมีความสุขเป็นเครื่องสนองความต้องการจะไม่ร้อนทนอุตรการมากนักจะไม่ได้รับความทุกข์ทรมานมากเพราะมีความสุขเป็นเครื่องบรรเทากันไปแล้วก็พอเป็นไปได้เหี้ยความสุขจึงเกิดขึ้นจากความดีเวลานี้เราก็มาสร้างความดีพยายามสร้างให้มากขึ้นโดยลําดับจนกระทั่งเป็นมหาเศรษฐีของความดีแล้วนั่นแหละ ทีนี้ไม่ต้องพึ่งใครอาศัยใครตามพระุทธเจารและสาวกทั้งหลายถึงเวลาท่านจะนิพพานท่านก็ไม่ยากอะไรเลยนิพพานได้อย่างสะดวกสบายธรรมดาธรรมดา mm hmm. เราเมื่อสร้างจิตใจให้เต็มภูมิของเราแล้วไม่หวังจะพึ่งอะไรทั้งหมดเพราะพึ่งตัวเดงนได้แล้วเต็มภูมิของใจการเป็นไปของเราก็ไม่ยากตายที่ไหนแล้วตายได้ทั้งนั้นแหละเพราะการตายไม่ใช่แบบจะทําให้เราล่มจม เรื่องตายเป็นเรื่องธาตุเรื่องขันเรื่องความบริสุทธิ์เป็นเรื่องของใจเรื่องความดีเป็นเรื่องของใจเราดีทั้งดีเสมอไปไม่มีความล่มจมบริสุทธิ์ต้องสมุบริสุทธิ์เสมอไปไม่แช่ความบริสุทธิ์เพื่อความล่มจมเราจะไปล่มจมที่ไหนถ้าเป็นของล่มจมเราก็เกิดมากี่พวกพิฆาตเราทำไมมาเกิดได้อีกทําไมไม่ล่มจมไปเสียชาตินี้เรามาเกิดได้ทําไมเนี่ยและชาติหน้ามันก็มีอีกเช่นเดียวกันกับชาตินี้เหมือนกับวันพรุ่งนี้จะต้องมีเช่นเดียวกับวันนี้นะเป็นอย่างนั้น นันขอให้พากันพิจารณาให้บำเพ็ญกิตประทนาเป็นสําคัญสร้างกิตของเราให้มีสาระขึ้นจะเป็นที่อบอุ่มสบายจิตสบายใจการทําหน้าที่การงานอะไรก็ตามสมาธิภาวนาการบำเพ็ญคุณงานความดีนี้ไม่เป็นอุปสรรคต่อหน้าที่การงานใดทั้งนั้นนอกจากจะเป็นเครื่องส่งเสริมหน้าที่การงานให้มีความสมบูรณ์ให้มีความรอบครอบให้ถูกต้องในงานุณโดยลำดับฉะนั้นไม่มีอย่างอื่นที่การบำเพ็ญ ทำจะเป็นค่าสิดต่อนัาที่การงานและผลประโยชน์ทางอื่นจึงขอ,อยุติธรรมเทศนาเพียงเท่าน,นี้